ไทยเนื้อหอมส่องห้าค่ายดังเตรียมสร้างโรงงานแบตในไทย งานนี้รถไฟฟ้าอาจราคาถูกลงด้วยนะ ทุกกำลังใจจากคุณผู้ชมมีความหมายเพียงแค่กด subscribe ติดตามพวกเราที่สุดรีวิวนะครับ สนับสนุนโดย มิสเตอร์คุ้มค่า ดอท คอม เทียบราคาประกันรถตรงใจด้วยตัวเองได้ง่ายๆ ครบจบในที่เดียว เชื่อว่าหลายคนก็น่าจะรู้สึกได้ว่าช่วงนี้ประเทศไทยกำลังเป็นที่หมายปองของบรรดาค่ายรถไฟฟ้าจากทั่วทุกมุมโลก โดยเฉพาะพี่จีนที่เตรียมหันมาเปิดโรงงานตามคำเชื้อเชิญของหน่วยงานภาครัฐไทย แต่รู้หรือไม่ว่านอกจากโรงงานประกอบรถแล้ว ค่ายรถยนต์และบริษัทแบตเตอรี่เองก็อยากเปิดโรงงานในบ้านเราเหมือนกันนะ เดี๋ยววันนี้ที่สุดจะพาทุกคนไปส่องความเคลื่อนไหวของห้าค่ายดัง ที่ส่อแววตั้งโรงงานในไทยเร็วๆนี้ ส่วนจะเด็ดดวงแค่ไหนเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลา ถ้าพร้อมแล้วไปดูกันเลยครับ ค่ายแรก เอ็ม จี หลังจากที่ค่ายอังกฤษออกโรงประกาศอย่างเป็นทางการแล้วว่า เอ็ม จี ประเทศไทยเตรียมทุ่มเม็ดเงินกว่า ห้าร้อย ล้านบาท เพื่อพัฒนาพื้นที่อีก เจ็ดสิบห้า ไร่ให้รองรับการผลิตรถยนต์ไฟฟ้าในอนาคต โดยปัจจุบันทางค่ายมีโรงงานอยู่ที่นิคมอุตสาหกรรม ดับเบิลยู เอช เอ Eastern Seaboard สอง จังหวัดชลบุรี บนพื้นที่กว่า สี่ร้อยสามสิบเจ็ด ไร่ครึ่ง และมีกำลังการผลิตสูงสุดอยู่ที่ หนึ่งแสน คันต่อปี โดยปัจจุบันพื้นที่ได้ถูกพัฒนาให้ใช้งานไปแล้วกว่า สามร้อย ไร่ แบ่งเป็นโรงงานประกอบรถทั่วไป โรงงานพ่นสีรถยนต์ โรงงานผลิตตัวถัง และคลังจัดเก็บอะไหล่เพื่อรองรับรถยนต์ เอ็ม จี ทุกรุ่น เท่านั้นยังไม่พอ ทางค่ายยังมีแผนลับ เอส เอ ไอ ซี ซี พี สองจุดศูนย์ ที่ต้องสร้างโรงงานเพิ่มเติมในการพัฒนาชิ้นส่วนโมดูลแบตเตอรี่ และผลิตแบตรถยนต์ไฟฟ้าและอาคารเสริมอื่นๆที่เกี่ยวข้อง พร้อมทั้งตั้งเป้าสำหรับเฟสแรกสำหรับการสร้างอาคารทั้งหมดให้พร้อมใช้งานภายในเดือนตุลาคม สองพันยี่สิบสาม ที่จะถึงนี้อีกด้วย นอกจากนี้ยังมีข่าวแว่วๆมาว่า เอ็ม จี เขาอาจจะเอาตู้ชาร์จไปไว้ตามเซเว่นอีกต่างหาก ถือว่าทางค่ายเขาจับมือที่ถูกคนและวางหมากทั้งหมดได้อย่างแยบยลจริงๆ ผมนี่สู่ฮกให้เลยครับ ค่ายถัดมาแน่นอนว่าก็ต้องเป็นม้ามืดดีกรีค่ายรถไฟฟ้าอันดับหนึ่งในจีนอย่าง BYD อยู่แล้ว เพราะนอกจากทางค่ายจะมีแผนสร้างโรงงานประกอบรถยนต์ไฟฟ้าบนพื้นที่กว่า หกร้อย ไร่ ในนิคมอุตสาหกรรม ดับเบิลยู เอช เอ ตำบลพนานิคม อำเภอนิคมพัฒนา จังหวัดระยองแล้ว ค่ายยักษ์ใหญ่แจ็คแดนมังกร ยังเตรียมสร้างโรงงานผลิต blade battery อันเลื่องชื่อของพวกเขาอีกด้วย ทาง พี พี ที วี รายงานว่าในช่วงแรกอาจจะต้องรอให้โรงงานประกอบรถยนต์ของ BYD เสร็จซะก่อน ส่วนโครงการในระยะถัดไปจะมีการสร้างโรงงานผลิตแบตเตอรี่ในไทย โดยจะเป็นครั้งแรกที่ทาง BYD นำเทคโนโลยีแบตเตอรี่มาผลิตในภูมิภาคนี้ หากเทียบไทม์ไลน์ของค่าย BYD กับ เอ็ม จี จะเห็นว่า BYD กำลังวิ่งตามหลังอยู่หนึ่งปี ซึ่งก็ไม่ใช่เรื่องแปลก เพราะอย่าลืมว่า เอ็ม จี เขาทำตลาดในไทยมานานกว่า สิบ ปีแล้ว ในขณะที่ BYD เองเพิ่งจะขยับขยายเข้ามาในบ้านเราเมื่อช่วงปลายปี สองพันยี่สิบสอง จนถึงวันนี้ยังไม่ถึง เจ็ด เดือนเต็มด้วยซ้ำ แต่ก็นับเป็นค่ายใหม่ไฟแรงที่ทำให้วงการรถไฟฟ้าในบ้านเราต้องตื่นตัวขึ้นมาอีกครั้ง โดยการทุบสถิติยอดจดทะเบียนในปี สองพันยี่สิบสาม ที่ BYD Atto สาม ทำไปได้มากกว่ารถไฟฟ้า เอ็ม จี สาม รุ่นรวมกันซะอีก เล่นถอนงอกกันแบบนี้ผมนี่ไม่รู้จะเชียร์ใครเลยครับ และถ้าทุกอย่างเป็นไปตาม roadmap ที่ทาง BYD วางไว้ ไม่แน่นะ เราอาจจะได้เห็นโรงงานแบตเตอรี่ของ BYD สาขาไทยแลนด์ในอีกไม่กี่ปีข้างหน้าก็เป็นได้ บอกเลยถึงตอนนั้นแบตอาจถูกลงจนสามารถซื้อรถไฟฟ้า BYD ในราคาที่ถูกกว่าใครเพื่อนก็ได้นะ ก่อนที่เราจะพาไปส่องอีก สาม ค่ายเด็ด ที่มีแผนจะเปิดโรงงานผลิตแบตในไทย ฝากแวะกดติดตาม Subscribe กดไลค์เป็นกำลังใจในการทำคลิปให้พวกเราด้วยนะครับ ค่ายที่ สาม ซี เอ ที แอล แน่นอนว่าหากใครเป็นแฟนพันธุ์แท้รถไฟฟ้าก็น่าจะรู้จักกับยักษ์ใหญ่ประจำวงการอย่างบริษัท ซี เอ ที แอล ที่ย่อมาจาก Contemporary Amperex Technology กันเป็นอย่างดีแน่ๆ เพราะบริษัทนี้เขาขึ้นแท่นเป็นตัวเต็งเบอร์หนึ่งในวงการผลิตแบตเตอรี่รถไฟฟ้าที่เป็นกองหนุนคนสำคัญ ในการ supply แบตให้กับค่ายรถดังๆ แทบจะทุกแบรนด์ ไม่ว่าจะเป็น Volkswagen Ford Honda Daimler Group ไปจนถึง Tesla ของป๋าอีลอน หรือแม้กระทั่งน้องจิ๋วเนต้าวีที่ขายในบ้านเราก็ใช้บริการ ซี เอ ที แอล กับเขาด้วยเหมือนกัน เมื่อวันที่ ยี่สิบห้า มีนาคม สองพันยี่สิบสาม ที่ผ่านมา สำนักข่าวฐานเศรษฐกิจได้เผยว่า บริษัทในเครือปตท.อย่างอรุณพลัสกำลังเจรจากับบริษัท ซี เอ ที แอล เพื่อร่วมลงทุนตั้งโรงงานผลิตแบตเตอรี่ในประเทศไทย ซึ่งเบื้องต้นคาดว่าน่าจะได้ข้อสรุปภายในปี สองพันยี่สิบสาม นี้ พร้อมทั้งเดินหน้าประเดิมแผนผลิตรถไฟฟ้า e-bus และหากยังจำกันได้เมื่อปี สองพันยี่สิบสอง ทาง ซี เอ ที แอล เคยร่วมมือเชิงยุทธศาสตร์กับอรุณพลัส เพื่อสำรวจความเป็นไปได้ในการพัฒนาธุรกิจเกี่ยวกับแบตเตอรี่ในอาเซียนร่วมกันอีกด้วย แม่เล่นเปิดโอกาสมาสักขนาดนี้ สงสัยทางอรุณพลัสต้องรีบปิดดีลให้ได้ซะละมั้งคุณผู้ชม และล่าสุดเมื่อต้นเดือนพฤษภาคม สองพันยี่สิบสาม ที่ผ่านมา สำนักข่าวรอยเตอร์สได้รายงานข่าววงในสุดแซ่บว่าหน่วยงานภาครัฐในไทยกำลังหารือกับบริษัท ซี เอ ที แอล และผู้ผลิตแบตเตอรี่อีกหลายราย ให้มาสร้างโรงงานผลิตแบตในบ้านเรา พร้อมกับตั้งเป้าให้ประเทศไทยเป็นศูนย์กลางการผลิตรถยนต์ไฟฟ้าในภูมิภาคนี้ โดยคุณนรุต เทิดสถิรศักดิ์ เลขาธิการคณะกรรมการส่งเสริมการลงทุนหรือ บี โอ ไอ ยังออกมา confirm อีกว่าข่าวนี้เป็นเรื่องจริง ตอนนี้กำลังเจรจากับหลายๆบริษัท รวมถึง ซี เอ ที แอล โดยจุดประสงค์หลักคือต้องการให้บ้านเราเป็นศูนย์กลางหรือ อี วี Hub ของผู้ผลิตชิ้นส่วนรถยนต์ไฟฟ้า เช่นแบตเตอรี่ เครื่องชาร์จไฟ และอุปกรณ์สำคัญต่างๆ รวมไปถึงโรงงานประกอบรถไฟฟ้า ที่ได้รับการสนับสนุนโดยตรงจากทางภาครัฐ พร้อมกับยื่นข้อเสนอมาตรการอุดหนุนต่างๆ แม่เล่นย้ำชื่อบริษัท ซี เอ ที แอล สักขนาดนี้ สงสัยได้มีลุ้นติดขอบจอจอเปิดตัวโรงงานแบตในไทยกันอีกแล้วล่ะสิเนี่ย ค่ายที่ สี่ ที่เราจะพาทุกคนไปรู้จักกันคือ เอ็น บี Gotion เอ๊ะ ว่าแต่เขาเป็นใครเนาะเขามาจากไหน แล้วพวกเขาผลิตแบตเตอรี่ให้ใครกันนะ หากเรานั่ง time machine ย้อนไปเมื่อปลายปี สองพันยี่สิบสอง บริษัท Nuovo Plus หนึ่งในบริษัทลูกของปตท ได้จับมือกับบริษัท Gotion High-Tech จากจีน พร้อมทั้งส่งบริษัท Gotion สาขาสิงคโปร์เข้ามาร่วมทุนตั้งบริษัท เอ็น บี Gotion และเปิดโรงงานผลิตหน่วยกักเก็บพลังงาน G-Cell ที่ใช้เทคโนโลยีแบตเตอรี่แบบ Semi Solid State แห่งแรกในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ ด้วยทุนจดทะเบียนเกือบ หกร้อย ล้านบาท โดย Nuovo Plus ถือหุ้นอยู่ ห้าสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ ในขณะที่ Gotion ถือหุ้น สี่สิบ สิบเก้าเปอร์เซ็นต์ ซึ่งจุดประสงค์หลักที่ทั้งสองบริษัทนี้หันมาร่วมมือตั้งโรงงานในไทย ก็เป็นเพราะพวกเขาต้องการทำธุรกิจนำเข้า ประกอบและจัดจำหน่ายโมดูลแบตเตอรี่ และชุดแบตเตอรี่สำหรับยานยนต์ไฟฟ้าและระบบกักเก็บพลังงาน โดยการใช้จุดแข็งของทั้งสองบริษัท บวกกับเทคโนโลยีและความเชี่ยวชาญที่มีอยู่ เพื่อผนึกกำลังเพิ่มความสามารถในการแข่งขันสำหรับธุรกิจแบตเตอรี่ในไทย เบื้องต้นคาดว่าทางบริษัทจะพร้อมผลิตแบตเตอรี่จริงๆ ภายในไตรมาสที่ หนึ่ง ปี สองพันยี่สิบสี่ นี้ โดยมีกำลังการผลิตเริ่มต้นที่ หนึ่งพัน เมกะวัตต์อาวต่อปี ซึ่งคาดว่าจะเริ่มดำเนินการได้ภายในไตรมาสที่ สี่ ของปี สองพันยี่สิบสาม และตั้งเป้าขยายกำลังการผลิตเป็น สองพัน เมกะวัตต์อาวต่อปีภายในปี สองพันยี่สิบห้า เออนี่สินะ ที่เขาบอกว่าไม่พูดเยอะเดี๋ยวเจ็บคอ เพราะเอาจริงเท่าที่ดูมา เอ็น วี Gotion ก็ดูเหมือนจะเป็นบริษัทที่พร้อมที่สุดในบรรดาทุกค่ายที่พูดถึงใน list นี้ แต่อาจจะต้องรอติดตามกันอีกสักนิดว่าสุดท้ายแล้ว เอ็น วี Gotion เขาจะเป็นพันธมิตร supply แบตเตอรี่ให้กับค่ายไหนบ้าง อีกไม่นานคงได้รู้กัน มาถึงค่ายสุดท้ายที่ทำให้ต้องตะลึง ก็คงจะหนีไม่พ้นเจ้าพ่อตลาดวายนิสสัน เพราะก่อนหน้านี้มีข่าวลือกันในแซดว่านิสสันประเทศไทยเป็นโรงงานหนึ่งในสี่แห่ง ที่ได้รับสิทธิ์ในการประกอบแบตเตอรี่สำหรับรถยนต์นิสสันขุมพลัง e-Power นอกประเทศญี่ปุ่น โดยทางนิสสันได้เริ่มประกอบแบตเตอรี่ที่ใช้ในขุมพลัง e-Power ตั้งแต่ช่วงกลางปี สองพันยี่สิบสอง ที่โรงงานนิสสัน Powertrain ประเทศไทย ซึ่งตั้งอยู่ภายในโรงงานจังหวัดสมุทรปราการ จริงอยู่ที่ขุมพลัง e-Power เป็นเพียงขุมพลังทางเลือกที่ไม่ได้ใช้แบตเตอรี่สำหรับรถไฟฟ้าเต็มรูปแบบ และนิสสันเองก็ยังไม่ได้เริ่มประกอบแบตเตอรี่สำหรับรถไฟฟ้าล้วน หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ในไทยด้วยเช่นกัน แต่หากเรามาวิเคราะห์ เอ้ย วิเคราะห์ บทสัมภาษณ์ของคุณอิซาโอะ เซคิกุจิ ประธานนิสสันประเทศไทยที่เคยกล่าวไว้ว่าประเทศไทยเป็นตลาดสำคัญของนิสสันในภูมิภาคอาเซียน และเป็นส่วนหนึ่งของแผนการปฏิรูปนิสสัน Next ซึ่งนี่ถือเป็นการตอกย้ำถึงความมุ่งมั่นของนิสสันบวกกับนิสสัน Next ก็เป็นแผนเชิงกลยุทธ์ระดับโลกเพื่อพัฒนารถยนต์นิสสันและผลักดันให้ไทยกลายเป็นศูนย์กลางการผลิตที่สำคัญในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ แต่ขอแอบกระซิบความลับนิดหนึ่ง หนึ่งในแผนเด็ดที่ว่าคือการพัฒนาแบตเตอรี่ลิเธียมไอออนแบบไร้โคบอลต์สำหรับรถไฟฟ้ารุ่นต่อไปของนิสสันนั่นเอง ที่สำคัญการที่ทางค่ายไฟเขียวให้สิทธิ์โรงงานในไทยประกอบแบตเตอรี่ e-Power นอกญี่ปุ่นเป็นที่แรก ก็ถือเป็นการให้เกียรติบ้านเรามากๆ และหากทุกอย่างเป็นไปตามแผนที่วางไว้ ก็ยิ่งมีความเป็นไปได้ ที่บ้านเราจะมีโอกาสประกอบแบตเตอรี่สำหรับรถไฟฟ้ารุ่นใหม่ๆของนิสสันในอนาคตเช่นกัน เรียกได้ว่านิสสันเองก็เห็นความสำคัญของประเทศไทยแบบเต็ม steam สุดๆ แถมยังเดินเกมขยับขยายและพัฒนาบุคลากรชาวไทย ให้มีความพร้อมในการผลิตแบตเตอรี่รถไฟฟ้าอีกต่างหาก สงสัยงานนี้อีกไม่นานแฟนๆชาวไทยน่าจะได้ยินข่าวดีก็เป็นได้ เห็นได้ชัดว่ายุคเปลี่ยนผ่านในวงการรถไฟฟ้าใกล้เข้ามาถึงแล้ว บวกกับที่เหล่าบรรดาบริษัทแบตเตอรี่และซัพพลายเออร์ต่างๆ ก็เริ่มเบนเข็ม เล็งมาที่บ้านเราเพื่อใช้เป็น hub ฐานการผลิตรถไฟฟ้า ส่งผลให้ไทยก้าวเข้าสู่การเป็นว่าที่ อี วี Hub ของอาเซียนไปโดยปริยาย เพราะต้องยอมรับจริงๆ ว่าบ้านเราเองก็ถูกจัดอยู่ในประเทศที่เอื้อต่อการใช้รถ อี วี เป็นอันดับที่ เก้า ของโลก จึงไม่แปลกเลยหากหลายบริษัทจะหันมาเจรจาลงทุนในไทยกันจ้าละวัน แล้วคุณเลยครับ คิดยังไงกันบ้าง อยากให้มีโรงงานผลิตแบตมาตั้งในไทยไหม มาร่วมคอมเมนต์พูดคุยกันได้ใต้คลิปนี้เลย อย่าลืมกดปุ่มติดตามที่สุดได้ทุกช่องทางเพื่อเป็นกำลังใจ และให้ไม่พลาดข่าวรถสำคัญจากพวกเรา สำหรับวันนี้ขอลาไปก่อน สวัสดีครับ